สวัสดีค่ะ จอยค่ะ วันนี้มีหนึ่งข้อที่อยากจะมาบอกเพื่อนๆนะคะ ใครที่คิดกำลังจะปลูกบ้านเป็นของตัวเองนะคะ มีที่ดินอยู่แล้ว มีสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งที่ หนึ่งสิ่งที่ ไม่ควรพลาด สำคัญมากๆเลยค่ะเรื่องนี้ คือที่ดินค่ะ ที่ดินที่เราจะปลูกนะคะ ก่อนแรกเลยเราต้องทำการรังวัดก่อนค่ะ รังวัดที่ดินเพื่อให้รู้ขอบเขตในการก่อสร้างค่ะ ไม่ว่าข้างเคียงเราจะเป็นญาติพี่น้องหรือใครก็ตาม เรื่องนี้สำคัญมากบอกเลยค่ะ เพราะว่าจะมีปัญหาทีหลังได้ถ้าเกิดว่าเราก่อสร้างหรือปลูกไปแล้ว โดยไม่รู้ขอบเขตที่ดินของเราเองนะคะ เราให้ที่ดินมารังวัดให้แน่นอนเลยค่ะ ทีนี้พอเรา รังวัดที่ดินเรียบร้อยเสร็จแล้ว อันนี้จะง่ายแล้วว่าที่ดินน่ะ เรามีที่ดินเท่าไหร่ กว้างยาวเท่าไหร่ เราก็สามารถมาคำนวณและออกแบบบ้านได้ ตรงจุดที่เราต้องการนะคะ บางคนออกแบบบ้าน เพื่อความสะดวกสบายของ ทุกคนในบ้าน แต่บางคนก็อาจจะดูจาก แปลนที่อาจจะมีแบบแจกฟรีตามเพจหรือตามหน้าเว็บนะคะ อันนั้นน่ะก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ แต่จะบอกก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำแปลนนั้นน่ะมาใช้อะค่ะ เราควรปริ้นหรือดูให้ดีก่อนค่ะว่ามันตรงกับ ที่เราใช้ชีวิตประจำวันหรือเปล่า แล้วมันตรงกับจำนวนคนที่ มันอยู่ในครอบครัวเราหรือเปล่าค่ะ ข้อนี้ก็สำคัญนะคะ ในการออกแบบ คือบางบ้านบางหลังเราเห็นว่ามันสวย เราเอาแบบนี้แหละสวย แต่เวลาเราไปอยู่แล้วไม่สะดวกสบายก็มีเยอะนะคะ แบบนี้ ก็เลยฝากเพื่อนๆดูข้อนี้ด้วยนะคะ จะได้อยู่ บ้านอย่างสบายใจและมีความสุขค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ